เป็นโจทย์ที่ท้าทายที่สุดการหนึ่งของโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมไทยจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มแรงงานนอกระบบ พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรและอาชีพอิสระ ยังขาดประกันรายได้ที่มั่นคงยามเกษียณยังไม่ให้ความสำคัญกับการออมโดยเฉพาะการออมเพื่อการชราภาพ ในทางกลับกันนะคะเราพบว่าพฤติกรรมที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าคนไทยมีความคุ้นเคย ชื่นชอบการเสี่ยงโชค ข้อมูลทางสถิติระบุว่าเม็ดเงินที่หมุนในตลาดสลากกินแบ่งรัฐบาลและการเสี่ยงโชคในรูปแบบต่างๆ มีมูลค่าถึง สี่ถึงห้า แสนล้านบาทต่อปี นับว่ามูลค่ามหาศาลเป็นอย่างมาก แต่เป็นหน้าที่น่าเสียดายคือ เมื่อไม่ถูกรางวัลเงินเหล่านั้นกลับหายไป กลับกลายเป็นรายจ่ายที่ไม่งอกเงยขึ้นมา เป็นผลตอบแทนต่อชีวิตของคนไทยนะคะ จากโจทย์ดังกล่าว กอช กระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จึงมีแนวคิดที่จะนะคะเปลี่ยนเงินหมุนให้เป็นเงินออม โดยนำพฤติกรรมการชอบลุ้นโชคมาเป็นกุศโลบายในการสร้างในการออมรูปแบบหนึ่ง เป็นนวัตกรรมทางการเงินเพื่อสังคมรูปแบบใหม่ที่เราตั้งใจพัฒนาชีวิตภายใต้ชื่อว่าสลากออมทรัพย์เพื่อการดำรงชีพในยามชราภาพ สอดคล้องกับมาตรการ Quick Big Win ฟื้นเศรษฐกิจในสี่เดือนในข้อที่สี่คือเพื่อการออมภาคประชาชนของรัฐบาลปัจจุบัน โดยมุ่งเน้นนะคะลดภาระค่าครองชีพระยะสั้น เพื่อสร้างรากฐานการเงินมั่นคงในระยะยาวด้วย สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยสูงวัยของคนไทยทุกคนในอนาคตให้มีให้เป็นประเทศที่รวยก่อนแก่กันทั่วหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบในช่วงของการส่งมอบ MOU จาก ในและตอนเพื่อการดำรงชีพในยามชราภาพของกองทุนการออมแห่งชาติกับหน่วยงานพันธมิตร ศุกร์ได้ลุ้นสุขได้ออมกับสลากกอชระหว่างกองทุนการออมแห่งชาติกับหน่วยงานพันธมิตรค่ะ หลังจากงานกอชร่วมกับทางพันธมิตรทั้ง สิบเจ็ด หน่วยงานค่ะ และนี่คือพิธีเปิดโครงการสลากออมทรัพย์เพื่อการดำรงชีพในยามชราภาพของกองทุนการออมแห่งชาติกับหน่วยงานพันธมิตรศุกร์ได้ลุ้นสุขได้ออมกับสลากกอชขอเรียนเชิญทุกท่านปรบมือพร้อมกันค่ะ ในครั้งนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ